ไฮไลท์แต้มรวม2ตัวล่างจากแอดมินในงวดที่แล้ว ในงวดที่แล้วทางแอดมินจะให้แต้มรวมล่าง เป็นเลข2 3 5และ6ผลรางวัลออก50ผ่านข้างงวดนี้เข้าแต้มรวมล่างที่แต้ม5ค่ะ สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่ทราบแต้มรวมล่างคืออะไร แต้มรวมล่างก็คือผลรวมของเลขท้าย2ตัวล่าง นำเลขหลัก10ล่างกับหลักหน่วยล่างมาบวกกัน ก็จะได้เป็นแต้มรวม2ตัวล่างในงวดนั้นๆตัวอย่างเช่น ในงวดวันที่16กรกฎาคม แต้มรวมล่างจะได้เท่ากับ8แต้ม เพราะผลรางวัลออก26นำเลข2มาบวกกับเลข6จะได้เท่ากับ8แต้ม ในงวดวันที่1สิงหาคม แต้มรวมล่างจะได้เท่ากับ5แต้ม เพราะผลรางวัลออก50นำเลข5มาบวกกับเลข0จะได้เท่ากับ5แต้ม ก่อนที่เราจะไปดูแต้มเด่น2ตัวล่างในงวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ เรามาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการเล่นพนันทุกชนิด ตัวเลขที่ได้มาจากการคำนวณย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ไม่มีการทราบล่วงหน้าว่าผลรางวัลจะออกเลขอะไร โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะ เรามาดูสถิติแต้มรวม2ตัวล่าง ใน4งวดหลังสุดจากทางแอดแชร์กันรวยกันก่อนนะคะ ในงวดวันที่16มิถุนายนแอดมินให้แต้มรวมล่าง เป็นแต้ม4แต้ม5แต้ม6และแต้ม9ผลรางวัลออก06ผ่านข้างงวดนี้เข้าแต้มล่างที่6แต้มค่ะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมแอดมินให้แต้มรวมล่าง เป็นแต้ม5แต้ม9และแต้ม0ผลรางวัลออก91ผ่านข้างงวดนี้เข้าแต้มล่างที่0แต้มค่ะ ในงวดวันที่16กรกฎาคมแอดมินให้แต้มรวมล่าง เป็นแต้ม3แต้ม4แต้ม7และแต้ม8ผลรางวัลออก26ผ่านข้างงวดนี้เข้าแต้มล่างที่8แต้มค่ะ ในงวดวันที่1สิงหาคมแอดมินให้แต้มรวมล่าง เป็นแต้ม2แต้ม3แต้ม5และแต้ม6ผลรางวัลออก50ผ่านข้างงวดนี้เข้าแต้มล่างที่5แต้มค่ะ สำหรับในงวดนี้งวดวันที่16สิงหาคมที่จะถึงนี้ แต้มรวม2ตัวล่างจากทางแอดแชร์กันรวย จะมีแต้ม1แต้ม2แต้ม3และแต้ม6ค่ะเป็นแต้มเด่นสุด เรามารอลุ้นกันนะคะ ว่าแต้มรวม2ตัวล่างทั้ง4แต้มนี้ จะมาให้เห็นในงวดนี้ไหม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ทางแอดมินฝากไว้เป็นแนวทางไว้เพียงเท่านี้นะคะ ทั้งเลขเด่นและเลขดับและเลขจากหวยซอง มีเข้ามีหลุดมีผิดมีถูก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณค่ะ